รับงานซ่อมแก้ไขเสื้อผ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จำเป็นจะต้องเลาะผ้าใช่ไหมคะในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะที่จะแนะนำวิธีการเลาะผ้าค่ะเป็นเทคนิคที่อันนะคะได้ใช้กับตัวเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันง่ายเลยอยากจะมาแชร์นะคะอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ค่ะก็คือจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะเรียกว่าที่เลาะผ้าค่ะหลายคนอาจจะยังไม่เคยใช้หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้แล้วไม่ถนัดมือนะคะเดี๋ยวนี้จะมาบอกเทคนิคค่ะว่าเราจะทำยังไงนะคะให้มันง่ายเนาะในการเลาะโอเคค่ะเริ่มต้นนะคะเพื่อนๆสังเกตดูอันไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหมถ้ามองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นงานของลูกค้าอันไม่สามารถที่จะ เดินเส้นเย็บเป็นสีอื่นให้เห็นชัดได้แต่ขออธิบายแล้วก็เพื่อนๆก็ฟังแล้วก็ดูตามแล้วกันเนาะคิดว่าน่าจะเข้าใจแหละ คืออันน่ะได้เดินเส้นเย็บนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วคือเส้นเนี่ยมันจะมีอยู่2เส้นมันจะมีเส้นด้านนอกนะคะที่เป็นของเดิมตัวนี้ลูกค้าเอามาเก็บทรงเข้านะคะอันก็ได้เดินเส้นเย็บค่ะจากเส้นนอกเนี่ยเข้าไปเส้นด้านในนะคะเดินเส้นเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นน่ะเส้นข้างนอกนะคะเราจำเป็นจะต้องเลาะออกเนาะ วิธีการนะคะอย่างตัวนี้ก็คือเขาจะเป็นตะเข็บที่แบแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะ ตะเข็บแบแบบนี้เวลาที่เราจะเลาะนะคะก็ง่ายมากๆเลยในขั้นตอนแรกค่ะเอาส่วนที่เลาะผ้าเนี่ยลองสังเกตดูมันจะมีส่วนที่เป็นแหลมๆใช่ไหมคะ แหลมๆอันนึงแล้วก็อีกฝั่งนึงค่ะมันจะเป็นแบบเล็กๆกลมๆนะคะตรงนี้ นี่เห็นไหมเล็กๆกลมๆสีแดงนะคะแล้วก็เป็นแหลมๆตรงเนี้ยที่มันยาวกว่าเนี้ย ในขั้นตอนแรกนะคะให้เราค่ะเอาตัวแหลมๆเนี้ยจิ้มเข้าไปก่อน เดี๋ยวดูนะคะ จิ้มเข้าไปก่อนแบบนี้ เอาตรงปลายแหลมเดี๋ยวนะจะเอายังไงให้เห็นชัดอย่างนี้นะคะด้านข้างแบบนี้เนาะเอาตัวแหลมๆเนี่ยค่ะจิ้มเข้าไปเลยตรงกลางเพื่อให้มันเกิดรอยแยกก่อน แบบนี้นะคะเกิดรอยแยกแบบนี้อันอยากจะบอกว่าเวลาที่เราเลาะนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ไอ้ปลายแหลมๆค่ะในการแบบไถไปแบบนี้ใช่ไหมคะเลาะไปแบบนี้เลยมันมีโอกาสที่มันจะทำให้ผ้าเนี่ยค่ะขาดได้ แบบนี้นะคะเราสามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะทำให้ผ้าเนี่ยขาดได้เพราะว่าตรงนี้ค่ะมันมีความคมอยู่เนาะ หลักการก็คือถ้าเกิดจะง่ายแล้วก็ผ้านะคะไม่ขาดให้เอาอันนี้นะคะจากของเดิมที่เราอะค่ะเอาปลายแหลมลงไปแบบนี้ใช่ไหมคะให้เอาปลายแหลมนะคะ ขึ้นด้านบนแบบนี้เหมือนเวลาที่เราหั่นอะอันนี้ค่ะคือสันมีด นี่นะคะปลายแหลมๆยาวๆเนี่ยอยู่ด้านบนแล้วก็ฝั่งที่เป็นกลมๆตรงนี้ค่ะสีแดงเนี้ยอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะต่อจากนั้นค่ะก็เอาไอ้กลมๆแหลมๆเนี่ยสอดเข้าไป แบบนี้นะเนี่ยค่ะแล้วก็รูดไปเลย แบบนี้ เนี่ยค่ะไม่ต้องกลัวว่าผ้าจะขาดนะคะเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีคม ตรงกลมๆนะคะไม่มีคมแล้วก็มันจะกันแบบด้านข้างด้วยนะคะทำให้แบบความคมเนี่ยมันไม่ไปโดนผ้าเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยเห็นไหมง่าย นี่ค่ะ แค่นี้เอง เนี่ยก็คือเอาส่วนที่เป็นกลมๆนะคะคว่ำหน้าลงนะคะ แล้วก็ไถไปได้เลย แกะๆๆแบบนี้เลย แต่ว่าในตอนแรกเราจะต้องจิกผ้าให้มันขาดก่อน ให้มันแยกออกจากกันก่อน เพื่อที่จะหาช่องในการแบบไถไปแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ ขั้นตอนมีเพียงเท่านี้ ลองทำตามกันดูนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ผ้ามันเป็นสีดำมันก็ไม่ คือกำลังจะทำงานไง ก็เลยคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวเอามาให้กับเพื่อนๆได้ดูดีกว่า เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะ จังหวะแบบคิดว่าเดี๋ยวอัดคลิปก็เลยแบบตัดสินใจอัดคลิปเลยค่ะ คือไม่ได้ดูว่าจะต้องเป็นผ้าสีไหน ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองไม่เห็นเนาะ ก็อันคิดว่าอันน่าจะอธิบายค่ะ ได้พอเห็นภาพแล้ว ลองดูค่ะ